ขอสวัสดีทุกท่าน และเชิญรับฟังธรรมเรื่อง ปล่อยวาง คลายทุกข์ นอนหลับสนิท อารมณ์ที่หมักหมมเรื้อรังนั้น มีพิษต่อจิตใจและร่างกาย อย่างที่เราอาจคาดไม่ถึง เราจำเป็นต้องรู้จักจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ ไม่ให้หมักหมมเรื้อรัง สำหรับอารมณ์ขุ่นข้อง โกรธเคือง และน้อยเนื้อต่ำใจ คงไม่มีวิธีการใดดีกว่าการให้อภัย หญิงสาวคนหนึ่งมีอาการปวดท้องและปวดหัวเรื้อรัง ทั้งยังมีความดันโลหิตสูงด้วย ไปหาหมอครั้งแล้วครั้งเล่า ก็ไม่มีอาการดีขึ้น น่าแปลกก็คือ หมอหาสาเหตุของโรคไม่พบ ร่างกายของเธอเป็นปกติทุกอย่าง สุดท้ายหมอก็ถามเธอว่า ชีวิตของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ ความขุ่นข้อง โกรธเคือง และน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่ใช่เป็นแค่อารมณ์ที่มาแล้วก็ผ่านไปดังสายลม บ่อยครั้งมันถูกเก็บสะสมและหมักหมม จนไม่เพียงทำให้เรารันใจเท่านั้น หากยังบั่นทอนร่างกาย จนเจ็บป่วยเรื้อรังดังหญิงสาวผู้นี้ อารมณ์ที่หมักหมมเรื้อรังนั้น มีพิษต่อจิตใจและร่างกาย อย่างที่เราอาจคาดไม่ถึง เราจำเป็นต้องรู้จักจัดการกับอารมณ์เหล่านี้ ไม่ให้หมักหมมเรื้อรัง สำหรับอารมณ์ขุ่นข้อง โกรธเคือง และน้อยเนื้อต่ำใจ คงไม่มีวิธีการใดดีกว่าการให้อภัย ดังที่หญิงสาวผู้นี้ได้ค้นพบด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม อารมณ์ที่มีพิษ บั่นทอนจิตใจและร่างกายนั้น มิได้มีแค่ความขุ่นข้อง โกรธเคือง และน้อยเนื้อต่ำใจเท่านั้น หากยังมีอีกมากมาย เช่นความท้อแท้ ผิดหวัง เศร้าโศก พยาบาท และที่เป็นกันแทบทุกคนก็คือ ความเครียดและวิตกกังวล จากประกายไฟกลายเป็นกองเพลิง อารมณ์เหล่านี้ก็เช่นเดียวกับไฟ คือไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่เกิดจากการสัมผัส หรือเสียดสีจากอย่างน้อยสองอย่าง คือตากระทบรูป หูได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น และแน่นอนต้องเป็นรูป เสียง หรือกลิ่นที่ไม่น่ายินดี ทำให้เกิดความทุกข์ หรือความไม่พอใจขึ้นมา ความไม่พอใจนี้เปรียบดังประกายไฟ ซึ่งวาบขึ้นมาเมื่อมีการเสียดสีกัน ธรรมดาประกายไฟเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมดับวูบไปในทันที แต่ถ้ามีเชื้อไฟอยู่ใกล้ๆ มันก็ลุกเป็นเปลวไฟ แล้วอาจขยายเป็นกองไฟ หรือลามจนกลายเป็นมหาอัคคีไปในที่สุด ดังนั้นความทุกข์หรือความไม่พอใจ จึงเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต และถ้าปล่อยให้มันดับไปเอง เฉกเช่นประกายไฟก็ไม่มีปัญหาอะไร ปัญหาอยู่ที่เรากลับทำให้ความไม่พอใจนั้น ยืดเยื้อเรื้อรังจนลุกลามขยายใหญ่โต กลายเป็นอารมณ์ที่พลุ่งพล่าน จนบางทีอั้นไว้ไม่อยู่ ต้องระบายใส่คนอื่น หรือถ้าอั้นเอาไว้ได้ มันก็วกกลับมาทำร้ายร่างกายและจิตใจของตนเอง จนป่วยด้วยโรคสารพัด เราไปทำอะไรหรือ ถึงไปโหมกระพืออารมณ์ให้พลุ่งพล่านขึ้นมา คำตอบก็คือ เราไปเติมเชื้อให้มันโดยไม่รู้ตัว ทุกครั้งที่มีเหตุการณ์อันไม่น่าพอใจเกิดขึ้น เรามักจะเก็บเอามาคิดซ้ำย้ำทวน หรือครุ่นคิดอยู่ไม่วาย ทั้งทั้งที่ยิ่งคิดก็ยิ่งทุกข์ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะครุ่นคิดอยู่นั่นเอง การครุ่นคิดถึงมันอยู่บ่อยๆ เท่ากับเป็นการเติมเชื้อให้มันเติบใหญ่ และลุกลามไปเรื่อยๆ จนอาจถึงจุดที่ควบคุมไม่อยู่ เรื่องเล็กกลายเป็นเรื่องใหญ่ก็เพราะเหตุนี้ เคยมีนักเรียนบางคนถึงกับฆ่าตัวตาย เพียงเพราะถูกเพื่อนล้อว่ามีสิว สิวเพียงไม่กี่เม็ดบนใบหน้า ผลักให้นักเรียนวัยใสทำร้ายตัวเองได้อย่างไร หากไม่ใช่เพราะการเก็บเอาคำหยอกล้อของเพื่อนๆ มาครุ่นคิดทั้งวันทั้งคืน จนความอับอายและน้อยเนื้อต่ำใจ กลายเป็นความหมดอาลัยในชีวิต ทุกข์คลายได้ ถ้ารู้จักปล่อยวาง เมื่อความทุกข์หรือความไม่พอใจเกิดขึ้น วิธีป้องกันมิให้มันลุกลาม หรือหมักหมมจนกลายเป็นอารมณ์เรื้อรัง ที่เป็นพิษต่อชีวิตของเรา ก็คือการไม่เก็บเอามาคิดย้ำ ซ้ำทวน หรือหวนกลับไปนึกถึงบ่อยๆ จนถอนไม่ได้ ยิ่งคิดก็ยิ่งถลำลึกในอารมณ์ และทำให้อารมณ์มีพลังดึงดูด จนหลุดออกมาได้ยากขึ้นเรื่อยๆ เหตุการณ์ที่ทำให้เราไม่พอใจนั้น ส่วนใหญ่เป็นเรื่องราวในอดีตที่ไม่อาจแก้ไขหรือเปลี่ยนแปลงได้ การครุ่นคิดถึงมันเพียงเพราะใจอยากคิดนั้น ย่อมไม่มีประโยชน์อะไร กลับจะเป็นโทษด้วยซ้ำ เว้นเสียแต่ว่าต้องการทบทวนเพื่อสรุปหาบทเรียน หรือทำความเข้าใจกับมันให้ถ่องแท้ แต่แม้กระนั้นก็ต้องระวังไม่ให้ตกลงหลุมอารมณ์โดยไม่รู้ตัว พูดง่ายๆก็คือต้องรู้จักปล่อยวาง เชื่อหรือไม่ว่าตัวการสำคัญที่ทำให้คนเราทุกอย่างยิ่งนั้น อยู่ที่ใจซึ่งปล่อยวางไม่เป็นต่างหาก หาได้อยู่ที่คนอื่น หรือเหตุการณ์ภายนอกไม่ แม้จะมีอะไรมากระทบอย่างแรง แต่ถ้าใจรู้จักปล่อยวาง มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ รู้เมื่อใด และเมื่อนั้น ไม่ว่าอารมณ์จะหมักหมมเรื้อรังเพียงใด ก็ไม่เกินวิสัยที่จะปล่อยไปจากใจ ขอเพียงมีสติระลึกรู้ทันว่ากำลังหลงยึดมันอยู่ อย่าลืมว่ามันค้างคาในใจเราได้ เพราะใจเรานั่นแหละที่ไปยึดมันเอาไว้ ไม่ยอมปล่อย ทันทีที่ใจปล่อย มันก็หลุด แต่เผลอเมื่อไหร่ ใจก็อาจไปยึดมันเอาไว้อีก ถ้าจะไม่ให้เผลอ ก็ต้องมีสติระลึกรู้อยู่เสมอ สติจึงมีความสำคัญอย่างมาก ในการปลดเปลื้องอารมณ์เหล่านี้ สตินั้นสามารถใช้รับมือกับอารมณ์ต่างๆได้ทุกชนิด โดยเพียงแต่รู้เฉยๆว่ามีอารมณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ใจก็ปล่อยมันหลุดไปเอง โดยไม่จำเป็นต้องไปขับสายไล่ส่งมันเลย บางคนคิดว่าจะต้องเข้าไปเล่นงานมัน เช่นกดมันเอาไว้ หรือไล่มันไป แต่ยิ่งทำก็ยิ่งเป็นการเติมเชื้อให้มันมีพลังมากขึ้น หรือกลายเป็นการติดกับดักมัน เหมือนกับไก่ป่าที่คิดไล่ไก่ต่อที่นายพรานเอามาล่อไว้ แต่สุดท้ายก็ติดกับดักของนายพราน เปลี่ยนความสนใจไปยังสิ่งอื่น การย้ายความสนใจไปยังสิ่งอื่น ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ใจ ไม่ไปหมกมุ่นกับความทุกข์ หรือตกหลุมอารมณ์อกุศลทั้งหลาย เช่นเวลาโกรธใครขึ้นมา ลองดึงจิตมาจดจ่อกับลมหายใจ ขณะเดียวกันก็หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ และนับทุกครั้งที่หายใจออก เริ่มจากหนึ่งไปจนถึงสิบ ถ้าลืมก็นับหนึ่งใหม่ แม้ความโกรธจะไม่หายทันที แต่ก็จะทุเลา หรือร้อนรุ่มน้อยลง เพราะมันสะดุดขาดตอน แม้จะเป็นช่วงสั้นๆก็ตาม การนึกถึงความทุกข์ของผู้อื่น ก็ช่วยบรรเทาความทุกข์ของเราด้วยเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อนึกถึงคนที่ลำบากกว่าเรา การมองแง่ดี ขยะปฏิกูลนั้น ถ้าใช้ไม่เป็น ปล่อยให้หมักหมม ก็ส่งกลิ่นเหม็น และเป็นที่มาของโรค แต่ถ้ารู้จักใช้ ก็เป็นประโยชน์ เช่นกลายเป็นปุ๋ย ความทุกข์หรือสิ่งที่ไม่น่าพอใจก็เช่นกัน ไม่ว่าโรคภัยไข้เจ็บ ความพลัดพรากสูญเสีย หรือความยากลำบาก ถ้าเราไม่รู้จักมอง ก็ก่อให้เกิดอารมณ์หมักหมม ที่ล้วนเป็นอกุศล แต่ถ้ามองเป็นจนเห็นประโยชน์หรือรู้จักมองในแง่ดี อารมณ์อกุศลก็จะคลายไป เกิดความรู้สึกดีขึ้นมาแทนที่ หรืออย่างน้อย ก็ปล่อยวางได้มากขึ้น เหตุการณ์ที่ไม่น่ายินดีทั้งหลาย ถ้ามองให้เป็น ก็ยังยิ้มได้ มีผู้ป่วยหลายคนอุทานว่า โชคดีที่เป็นมะเร็ง เพราะมะเร็งทำให้เขาและเธอ ได้พบหลายอย่างที่มีคุณค่าต่อชีวิต เช่นได้รู้จักธรรมะ ได้อยู่ใกล้คนรัก บางคนเป็นมะเร็งสมอง แต่ก็ยังบอกว่าโชคดีที่ไม่ได้เป็นมะเร็งปากมดลูก เพราะเคยเห็นญาติทุกข์ทรมานกับโรคนี้มาก ขยะและสิ่งปฏิกูลนั้นสามารถแปลเป็นปุ๋ย และบำรุงต้นไม้ให้งอกงาม จนออกดอกออกผลฉันใดก็ฉันนั้น ปัญหาทั้งหลายก็มีแง่ดีหรือมีประโยชน์ ถ้ามองให้เป็น อารมณ์อกุศลก็ยากจะหมักหมม หรือยืดเยื้อเรื้อรังได้ การเยียวยาใจด้วยการให้อภัย ถ้าหากอารมณ์ที่หมักหมมนั้นเป็นความโกรธ เกลียด พยาบาท วิธีหนึ่งที่ช่วยเปลื้องอารมณ์เหล่านี้ไปจากใจ อย่างได้ผลมาก คือการให้อภัย หรือดียิ่งกว่านั้น คือการแผ่เมตตาให้ ให้อภัย คือไม่ถือโทษโกรธเคืองในเรื่องที่ผ่านมา ส่วนแผ่เมตตาหมายถึงการตั้งจิตปรารถนาดี ให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป การให้อภัยคนที่ทำร้ายเรานั้นเป็นเรื่องยาก แต่การที่จะมีชีวิตอย่างผาสุกตราบใดที่ยังมีความโกรธเกลียดสั่งสมในจิตใจ กลับเป็นเรื่องยากยิ่งกว่า ในใจของทุกคนย่อมมีบาดแผลจากความโกรธเกลียด ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมียาสามัญประจำใจขนาดนี้ไว้เยียวยาอยู่เสมอ การอยู่วิเวกเป็นครั้งคราว อาหารถ้ากินมากๆก็มีสารพิษสะสมมาก ขณะเดียวกัน ก็ทำให้การขับสารพิษเป็นไปได้ยาก เพราะร่างกายต้องใช้พลังงานส่วนใหญ่ไปกับการย่อยเป็นหลัก ดังนั้น เวลาจะขับสารพิษออกไปจากร่างกาย จึงควรงดอาหารเป็นครั้งคราว ฉันใดก็ฉันนั้น การเสพข่าวสาร แสงสี และการพบปะผู้คนอยู่ตลอดเวลา ก็ทำให้เกิดอารมณ์ขึ้นลงไม่หยุดหย่อน อารมณ์เหล่านี้แม้จะดับไปในเวลาไม่นาน แต่ก็มักทิ้งตะกอนอารมณ์ไว้ในใจเรา ซึ่งหากสะสมมากพอ ก็ทำให้เราเกิดอารมณ์เหล่านี้ได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้น เช่นคนที่หัวเสีย หรือเครียดบ่อยๆ นานไปก็จะหัวเสียและเครียดได้ง่ายขึ้น แม้กับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ดังนั้นจึงควรมีบางช่วงที่เราปลีกตัว หลีกเร้นจากข่าวสาร แสงสี และการพูดคุย ห่างไกลจากโทรทัศน์และโทรศัพท์มือถือ อยู่คนเดียวอย่างเงียบๆ อย่างน้อยปีละหนึ่งอาทิตย์ ถือเป็นโอกาสเจริญสติ บำเพ็ญสมาธิภาวนา เพื่อลดตะกอนอารมณ์ วิธีนี้ยังเป็นการเว้นวรรคอารมณ์ ไม่ให้ต่อเนื่องเป็นลูกโซ่จนลุกลาม จิตใจจะได้แจ่มใสสดชื่นอีกครั้งหนึ่ง การอยู่ในโลกอย่างรู้เท่าทัน อย่างไรก็ตาม เราอยู่ในโลกที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้คน เราจึงต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับข้อมูล ข่าวสาร แสงสี ตลอดจนอารมณ์ของผู้คน โดยไม่ทุกข์ด้วย มิใช่เอาแต่หลีกเร้นอย่างเดียว วิธีการอยู่กับสิ่งเหล่านี้ ก็คือการรักษาใจให้มีสติอยู่เสมอ ใช่หรือไม่ว่า หูของเราชอบหาเรื่อง จึงไปยึดเอาเสียงต่างๆมาทิ่มแทงใจของตัว ส่วนตา หู จมูก ลิ้น กาย และใจ ก็ไม่เบาเช่นกัน เราจึงมีความทุกข์อยู่ไม่ว่างเว้น ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็เพราะไม่มีสติกำกับนั่นเอง การอยู่กับผู้คนมากๆ หากมีสติคู่ใจ มีอะไรมากระทบ แม้จะออกมาจากอารมณ์ที่ร้อนแรง แต่ก็จะไม่ติดตรึงใจเราได้ เพราะเรารู้ทันอารมณ์ที่มากระทบ และปล่อยวางได้ทัน เปรียบดังใบบัวที่ไม่ยอมให้หยดน้ำมาเกาะติดได้ การเปิดปาก เปิดใจ แต่ปุถุชนนั้นยากที่จะมีสติตลอดเวลา ได้ยิน ได้เห็นอะไรไม่ถูกใจ ย่อมปล่อยวางไม่ทัน เก็บเอามาทิ่มแทงตัวเอง ซ้ำยังอดไม่ได้ที่จะคิดปรุงแต่งไปทางร้าย เห็นเขากระซิบกระซาบกัน ก็คิดว่าเขากำลังนินทาตนเอง ถ้าปักใจเชื่อเช่นนั้น ก็จะรู้สึกไปในทางร้ายกับเขาทันที คำถามก็คือ เรามั่นใจในข้อสรุปของตัวเองแล้วหรือ จะดีกว่าไหม หากเปิดปากซักถามเขาว่า กำลังกระซิบกระซาบกันเรื่องอะไร เรามักด่วนสรุปไปตามความคิดชั่วแล่น โดยไม่สาวหาความจริง การเปิดปากซักถาม เป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยป้องกัน ไม่ให้เราด่วนสรุปอย่างผิดๆ จนเกิดอารมณ์อกุศลขึ้น ใช่หรือไม่ว่าเมื่อความจริงปรากฏบ่อยครั้ง มันกลับไม่ได้เป็นไปอย่างที่เรานึก ความคิดแหนงแคลงใจ และความร้าวฉาน มักเกิดจากความเข้าใจผิด และความเข้าใจผิดมีจุดเริ่มต้นจากการด่วนสรุป และไม่สืบสาวหาความจริง ทั้งทั้งที่เพียงแค่เปิดปากซักถาม ความจริงก็ปรากฏไม่ว่าในครอบครัวหรือที่ทำงาน การรู้จักเปิดปากซักถาม เป็นวิธีป้องกันความเข้าใจผิด และสกัดกั้นมิให้เกิดอารมณ์อกุศลได้เป็นอย่างดี แต่เท่านั้นคงไม่พอ นอกจากการเปิดปากซักถามแล้ว บางครั้งมีความจำเป็นที่ต้องมีการเปิดปากเล่าความในใจด้วย สาเหตุที่ความไม่พอใจสะสมมากขึ้น เพราะเราไม่กล้าเล่าความในใจให้อีกฝ่ายรับรู้ ว่ารู้สึกข้องขัดอย่างไรบ้าง การปิดปากเงียบทำให้อารมณ์คุกรุ่นจนอาจระเบิดออกมา และก่อความเสียหายอย่างคาดไม่ถึง ในการอยู่ร่วมกัน เราควรส่งเสริมซึ่งกันและกัน ให้พร้อมที่จะเปิดปากซักถาม เมื่อมีความสงสัยไม่แน่ใจ หรือเปิดปากเล่าความในใจ เมื่อมีความขุ่นข้องหมองใจกันขึ้นมา แต่จะทำเช่นนั้นได้ ทุกฝ่ายต้องพร้อมเปิดใจรับฟังสิ่งที่อาจไม่ถูกใจ หรือไม่ตรงกับความคิดของตน การเปิดใจรับฟังอย่างมีสติ และความเห็นอกเห็นใจ จะช่วยให้ผู้คนพร้อมเปิดปากซักถาม และเล่าความในใจได้อย่างเต็มที่ แล้วเราอาจพบว่าปัญหานั้นแก้ได้ไม่ยากเลย ใช่หรือไม่ว่าปัญหาเล็กๆ ลุกลามจนเป็นเรื่องใหญ่ได้ ก็เพราะการไม่เปิดปากเปิดใจให้แก่กันและกัน การเปิดปากเปิดใจ ไม่จำเป็นต้องหมายถึงการใส่อารมณ์เข้าหากัน หากทุกฝ่ายมีสติรักษาใจ หรือแม้นว่าคนส่วนใหญ่ไม่มีสติ แต่ถ้าคนหนึ่งมีสติตั้งอยู่ในความนิ่งสงบ ก็สามารถช่วยลดทอนอารมณ์ของผู้อื่นได้ ขอให้คนคนนั้นเริ่มต้นที่ตัวเราที่เหลือก็ไม่ใช่เรื่องยากเย็นแสนเข็ญอีกต่อไป สำคัญที่ใจ ใจมนุษย์เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ เป็นศูนย์รวมความรู้สึก ความจำ ความนึกคิด ความรู้ต่างๆ เป็นที่รับความสุขและความทุกข์ทั้งมวล และเป็นบ่อกเกิดแห่งการกระทำทุกประการของเจ้าของ ดังนั้น ธรรมทั้งหลายคือความรู้สึกนึกคิด และการกระทำของมนุษย์ จึงชื่อว่ามีใจเป็นประธาน มีใจเป็นใหญ่ และเกิดขึ้นมาจากใจทั้งสิ้น ปกติใจของคนเรานั้นใสสะอาดบริสุทธิ์ แต่มาขุ่นมัวเศร้าหมองไปในบางคราว เพราะอำนาจของสิ่งที่เข้ามาครอบงำ สิ่งนั้นเรียกว่ากิเลส ได้แก่โลภะ โทสะ โมหะเป็นต้น เมื่อใดใจถูกโลภะครอบงำ หรือมีโลภะเกิดขึ้นในใจ เมื่อนั้นใจก็จะคิดแต่เรื่องอยากได้ อยากมี คิดแต่จะให้ได้ คิดแต่จะไม่ให้เสีย หรือเมื่อถูกโทสะครอบงำ เมื่อนั้นก็คิดแต่จะทำร้ายด้วยความอาฆาตพยาบาท ทำให้เกิดอาการไม่พอใจ ทำให้เกิดความโกรธเป็นต้น ท่านเปรียบไว้เหมือนกับน้ำ ซึ่งปกติก็ใสสะอาด แต่มาขุ่นมัวไปเพราะสิ่งที่เจือลงไป คือถ้าเจือสีแดงลงไป น้ำนั้นก็จะกลายเป็นน้ำแดง หรือถ้าเจือสีเหลืองลงไป ก็จะกลายเป็นน้ำเหลือง ทั้งทั้งที่น้ำนั้นไม่ใส่น้ำแดงหรือน้ำเหลือง แต่กลายเป็นน้ำสีนั้นๆไป ก็เพราะอำนาจของสีที่เจือลงไปฉันใด ใจคนก็เป็นเช่นนั้น ปกติก็ใสสะอาด แต่มากลายเป็นใจที่อยากได้ ใจที่โกรธเป็นต้น ก็เพราะอำนาจของกิเลสที่เกิดขึ้นในใจนั่นเอง ดังนั้นผู้ต้องการให้ใจใสสะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ จึงควรระวังมิให้ใจขุ่นมัวเศร้าหมอง ด้วยการระวังไม่ให้โลภะ โทสะ โมหะเป็นต้น เข้ามามีอำนาจเหนือใจได้ ถ้าใจใสสะอาดบริสุทธิ์แล้ว เจ้าของใจจะพูดหรือจะทำอะไรก็ตาม สิ่งที่ทำและคำที่พูดนั้น ก็จะใสสะอาดบริสุทธิ์ เป็นสุจริตไปด้วย เมื่อพฤติกรรมต่างๆเป็นสุจริต ไม่ผิดศีลผิดธรรมแล้ว ผลที่จะได้รับก็คือความสุข และความสุขนั้นก็จะติดตามเขาไป และให้ผลเป็นสุขแก่เขาตลอดไป เหมือนเงาติดตามตัวไปทุกหนทุกแห่ง โดยไม่ทิ้งห่างเลย ใจมนุษย์เป็นที่รวมสุขรวมทุกข์ทั้งปวง เมื่อใจมีสุขหรือทุกข์ กายก็จะสุขหรือทุกข์ไปด้วย การควบคุมดูแลใจให้เป็นอิสระ ไม่ให้เป็นทาสของกิเลสเป็นเรื่องจำเป็น เป็นการป้องกันมิให้คนเราทำผิดพูดผิดในขั้นต้น และที่สำคัญคือจะไม่ให้คนเรามีทุกข์ คนที่ประกอบกรรมทำผิดต่างๆ ก็เพราะปล่อยใจให้ไหลไปตามกระแสกิเลสต่างๆนั่นเอง สร้างเขื่อนกั้นกระแสกิเลสไว้ที่ใจ และดูแลเขื่อนให้ดี กระแสกิเลสก็จะซึมซับ หรือไหลผ่านใจมาก่อทุกข์ให้ไม่ได้ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟัง ขออนุโมทนาบุญจากการรับฟัง และขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว พบแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าตลอดไปเทอญ กาเลนะ ธัมมัสสวนัง เอตมัง คลมุตตมัง การฟังธรรมตามกาลเป็นมงคลอันสูงสุด